มาเบิ่งพ่อเพิ่นหว่านข้าวเด้อพี่น้อง เพิ่นพ่นข้าวเลยครับ ใส่เครื่องเลยปีนี้ พ่อลาวว่าหว่านตมเลยว่าซั่น นี่ครับ สูตรใหม่เด้อพี่น้อง บ่ห้ามลอกเลียนแบบเด้อ <laughs> ครับ
ใส่รถได้ พ่อตมบ่ตมเด้
ครับ นี่ครับ ของพ่อเพิ่นอยู่นี่ครับ เปิดเบิ่งก็ดูพ่อผม นี่ครับ โอ้ นี่ครับ
หว่าน มันสิดัง เขาเจ้าสิได้ออกมาโทรทัศน์นี่
หว่านดิบๆ เลยเด้อนี่ครับ <laughs> ขอลงคลิปเดียวเลยเด้อพ่อ นี่ครับ รถเพิ่น หว่านดิบๆ เลยเด้อ นี่ครับ
มันสิบ่ได้
บ่ได้สงวนลิขสิทธิ์ ไผอยากลอกเลียนแบบบ่ได้ห้ามเด้อ นี่ครับ สูตรไผสูตรมันเด้อ นี่ครับ
ถ้าหุ่นเสียจะก่อนบ่
จักเดี๋ยวผมบ่จักเด้อพ่อ ผมว่าสิแช่จักคืนหนึ่งซั่นดอก จังสิหว่านตมซั่นเด้
ใส่เลย
ครับ อันนี้พ่อลาวใส่เลยครับ นี่สูตรเด้อ
บ่ต้องไปซับซ้อน
บ่ต้องไปซับซ้อน พ่อลาวว่าแต่ข้าวนาเหียยังปรุงบ่พ่อ
โน่
นี่ครับ
มันอยากให้คนกินจะได้ข้าวนะ
พ่อเพิ่นว่าข้าวอยากให้คนกินจะได้ ลาวว่านี่ครับ
มาเด้อ เอาลงดินไว้
ครับ นี่ครับ พ่อลาวนำเลยเด้อ นี่ครับ เบิ่งเด้อครับ นี่ครับ กระดูกสันหลังของชาติเด้อครับ นี่ ดังสู่ฟ้า นาสู่ดินนี่ครับ พ่อลาวนำแล้วครับ นี่ ใส่เครื่องพ่นเลย
โอ้ย มันซอยนี่เนาะ
ครับ โอ้ คักคักคัก ของพ่อลาวคักอยู่เด้อพี่น้องนี่ครับ นี่ครับ ไปเลยเด้อพี่น้องนี่ครับ ซ้ำฝนตกเด้อนี่ครับ พ่อลาวนำแล้วครับนี่ นี่ครับ ไปแล้วครับ ครับ ลาวสิพ่นไปนำนี่สินะครับ นี่ครับ นี่ครับ บริเวณนี้แหละครับ